ฮัลโหลครับ จาก graphic Naked นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาทำตัวหนังสือแช่แข็งกันนะครับ ก็เปิด Photoshop นะครับ ไฟล์ New นะครับ New เอกสารใหม่เพื่อไม่เป็นการรอช้า ผมจะสร้างเอกสารขนาด 500 คูณ 200 นะครับ ครับผม กดเอา Layer Panel ออกมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มทำกันเลยนะครับก็ <coughs> อย่างอื่นก่อนแรกก็ปลดล็อกก่อน ดับเบิลคลิกนะครับ กดโอเคนะครับ Enter ครับ ก็จะทำการปลดล็อกตัวนี้ขึ้นมา ทำเร็วนิดนึง ดับเบิลคลิกนะครับ ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมากดโอเคนะครับ ตอนนี้สีก็ ผมจะทำการไล่สี background ก่อนนะครับ ก็ทำการไล่สีนิดนึงแบบนี้ โดยใช้ gradient tool นะครับ ไล่สีจากสีขาวไปสีเทานะครับ เลือกสีจาก foreground ไป background แล้วก็ไล่กด shift ด้วยเพื่อให้มันตรงนิดนึง เลือกเป็นแบบ linear นะครับ ไม่ใช่เลือกแบบ radius อันนี้ radius วงกลม อันนี้ linear ครับ ก็ลากปั๊บ ก็ <coughs> จะดูสวยงามนิดนึง ผมอาจจะทำออกไม่ค่อยเหมือนแบบนะครับ แต่เดี๋ยวทำให้ใกล้เคียงนิดนึง แล้วก็ผมก็จะพิมพ์เลยนะครับ เริ่มทำตัวหนังสือครับ เดี๋ยวจะทำตัวหนังสือนี้เริ่มแช่แข็งนะครับ ก็พิมพ์ชื่อเว็บไปครับ Graphic Naked นะครับ ผมว่าเป็นสีดำนะครับ เปลี่ยนสีนิดนึงเป็นสีดำ ก่อนอื่นเลยนี่เราจะทำให้มันมี texture ด้านในนะครับ เป็นลายเหมือนเกล็ดน้ำแข็งเนี่ยครับ ผมก็จะเริ่มทำโดยวิธี อย่างก่อนอื่น ตอนนี้มันยังไม่มี texture ด้านใน ผมจะเริ่มทำก็คือไปที่ filter นะครับ ใส่ noise เข้าไปก่อน add noise นะครับ อย่างลืมแรกอย่างแรกเลยคลิกขวาก่อนนะครับ ตอนนี้มันเป็น text อยู่นะครับ เราจะทำให้มันเป็นรูปภาพเป็น raster นะครับ เราก็ rasterize type มันนะครับ โอเค ต่อไป เรามา add noise มันก่อนนะครับก็เป็นแบบ uniform นะครับ monochrome นะครับ ถ้าไม่ monochrome ก็จะเป็นสี เราจะเอาแบบ monochrome ครับ ก็ล็อก 150เนี่ยครับ มันก็จะเป็นจุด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 ก็พอดูได้นิดนึง เริ่มมี texture แล้ว คราวนี้เดี๋ยว ผมก็จะไปใส่อีกตัวหนึ่งชื่อว่า crystal นะครับ crystallize นะครับ จะอยู่ใน สักที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขอหาดูก่อน crystallize หาไม่เจอนะครับสักครู่นะครับ ทีนี้ครับ pixelate นะครับ pixelate crystallize นะครับ ก็ปรับสัก 8 แล้วกันเนาะ เปล่า สัก 10 ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร โอเค อาจจะดูใหญ่ไปสักนิดนึง ก็ apply ใหม่ก็สัก 8 ดีกว่าครับ Pixelate Crystallize สัก8ปั๊บ คราวนี้ผมจะทำการทำให้มันมีเหมือนเยือกแข็งไหลลงมาโดย นะครับ ก่อนอื่นผมก็กด Ctrl T ก่อนครับ แล้วก็ทำให้มันเป็นแนวตั้งนะครับ แบบนี้กด Shift ค้างไว้ด้วย Ctrl T แล้วก็หมุนมาให้เป็นแนวตั้ง ผมจะใส่ฟิลเตอร์ชื่อว่า wind นะครับ ให้ลมมันพัดเนี่ยครับ ไปที่ Stylist แล้ว wind นะครับ มันก็ทำการพัดตัวหนังสือลงมา ปึ๊บ กดโอเคนะครับ เนี่ยครับ เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนึง มาที่ฟิลเตอร์นะครับ ทำให้ดูใหม่ Stylist Wind นะครับ นี่ครับ ก็จะ direction ก็ from the right ก็คือมาจากทางขวา ลมมาจากทางขวาก็พัดไปทางซ้าย ตัวหนังสือมันก็จะมีเยือกๆลงมา ผมก็บิดกลับเหมือนเดิม ทำไมถึงต้องบิดไปบิดมาด้วย เพราะว่ามันไม่มี ให้มันพัดมาจากด้านบนครับ ก็เลยต้องนั่นนิดนึง คราวนี้ดูลักษณะดูก็ยังเป็นขาวดำอยู่ คราวนี้ผมสังเกตว่าด้านบนเนี่ยมันยังดูไม่ค่อย แข็งนะครับ ผมว่ากด Ctrl คลิกนะครับ ที่ layer ตรงนี้ เพื่อทำการ selection ตัวด้านบนนี้ นะครับ ผมก็จะเอาสีขาวเข้ามา paint อีกนะครับ เลือกสีขาวนะครับ เลือกให้เป็นสีขาวครับ ผมก็จะเอาสีขาวมา paint เลย โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ให้ทำการสร้าง layer ใหม่ด้วยครับนะ นิดนึงปึ๊บ paint เข้าไป เอาสีขาว paint เข้าไป อยากได้ตรงไหนก็ให้ตรงไหนมันจัดก็ paint ลงไปตรงนั้นเลยนะครับ นี่มันเป็น linear burn ซะงั้น ปึ๊บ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 นี่ครับ อยากได้ตรงไหนให้มันจัดก็ซัดไปเลยครับ ตามสะดวกสบาย จากนี้เราก็ทำเหมือนเดิม ก็เหลือ ตอนนี้ก็มี layer ที่เป็นแต่ ไอ้ น้ำแข็งด้านบน คราวนี้ผมก็จะไปใส่ wind ให้มันอีกทีนึง เดี๋ยวตั้งมันก่อน ตั้งมันก่อน ตั้งมันก่อนครับ ตั้งมันนิดนึง ทำ โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง ตั้งมันนะครับ กด Ctrl T ครับ หมุนปึ้ง นะครับ ไปที่ไหนวะ wind อยู่ไหนนะ ชอบหาไม่เจอเรื่อยเลยนะครับ stylish stylize อะไรนี่ครับ แล้วก็ wind นะครับ เหมือนเดิม จริงเราสามารถกำหนดค่าตรงนี้ได้นะครับ เห็นไหมว่ามันยาวเกินไป จริงๆเราสามารถกำหนดได้ ผมรู้สึก เนี่ยครับ ไปที่ fade wind เนี่ยครับ เรากด preview นะฮะ มันก็สามารถทั้งหมด เราสามารถลดมันได้ ลดความหนาแน่นมันได้ เพราะก็กดโอเคนะครับ นี่เป็นวิธีการปรับแต่ง ฟิลเตอร์เล็กน้อยนะครับ นี่ผมก็ลากมาให้พอดีปึ๊บปั๊บ ดูสวยงามดู มี detail ขึ้นเยอะนะครับ คราวนี้ผมก็จะ สร้างอีกหนึ่ง layer นะครับ ใส่สีออกฟ้าๆไปแล้วกันนะครับ เทใส่ลงไปปั้ง ปึ๊บ ก็จะทับหน้าไปเลยนะครับ ก็กด overlay ครับ เลือกแบบ ตัวนี้เป็นแบบ overlay เพียง มันก็จะดูเข้ม ถ้ายังไงเราสามารถเปลี่ยนสีมันได้ ก็ผมก็จะลองเปลี่ยนดูแล้วกัน สีมันอาจจะดูตุ่นๆไปหน่อย อุ้ย เข้มเป็นนิด หนึ่งเปล่า เนี่ยครับ ก็ลองแต่งๆดูได้นะครับ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ ส่วนเงาด้านล่างก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ เงาด้านล่างผมก็เอาปากกาไอ้นี่นะครับ มาพ่น เอาง่ายๆสุดๆเลย ก็คือเอาไอ้นี่มาพ่นนะครับ ปรับหัว brush ให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึง ไอ้ตัว G ตัว R อะไรอย่างนี้ แล้วก็ เดาๆไปเป็นเงาเงา อันนี้คือเราก็ลองกะทดสอบดูนะครับ ให้มันได้รูปทรง แล้วก็เบลอมันซะ Gaussian blur ครับ เบลอมันอีก เราต้องการความ ฟุ้งกระจายครับ ยังไม่พอครับ ก็ ไปที่ layer เงาเนี่ยนะครับ แล้วก็ opacity ลงมาอีก ลงมาหน่อย มันเยอะไป เพราะตัวหนังสือมันอยู่ห่างใช่ไหมครับ ก็ บางๆหน่อย คราวนี้ผมก็ทำการเอาไอ้ตัวเจ้าตัวนี้มาทำ reflect ที่พื้นก็ Copy มันอีกตัวหนึ่งอย่างนี้นะครับ Copy เพิ่มอีกหนึ่ง layer โดยการโยนลงมา หรือกด Ctrl J ก็ได้นะครับ Ctrl J Ctrl J ก็จะมี layer ที่ถูก Copy ขึ้นมาอีกอันหนึ่ง ผมก็กด Ctrl T นะครับ เพื่อทำการ กลับด้านแบบนี้ เพื่อให้มันเป็นเหมือน reflect ที่พื้นนะครับ แล้วก็ ปรับ opacity ลงมาหน่อยหนึ่ง หรือว่าบางทีคุณอาจจะใช้ mask เพิ่มขึ้นมาได้ก็ได้นะครับ เพิ่มขึ้นมา เอาสีดำเนี่ยครับพ่นลงไป ปรับหัว brush ให้มันใหญ่นิดนึง พ่นลงไปนะครับ เพื่อให้มันมีความ soft ไล่ เห็นไหมครับ นิดนึงนะครับ ก็แล้วแต่ความถนัด แบบนี้ ส่วน เรื่องแสงเงาครับ จริงๆแค่นี้ก็จะดูเรียบร้อยนิดนึงแล้วนะครับ ก็จะดูโอเค ดูเป็นเหมือนเกล็ดน้ำแข็งนิดนึง แต่เดี๋ยว เราอาจจะใส่ตัว effect แสงเงาเพิ่มขึ้นมาก็ได้นะครับ ผมก็ไปเลือกที่ตัว layer สุดท้ายนะครับ ตัว layer แรกที่เราสร้างขึ้นมาเป็น background นะครับ เป็นแผ่นหลังมันนะครับ ก็ไปที่ฟิลเตอร์นะครับเป็น render นะครับ lighting effect นะครับ ผมก็จะลองปรับ ทิศทางปรับทิศทางแสงได้ด้วยนะครับ ใช้ lighting effect ปั๊บ มันใกล้มันสว่างไปนะครับ ผมก็ลด intensity ได้ ก็อาจจะไม่ต้องเยอะมากอะไรเงี้ยกดโอเคครับ ก็อาจจะดู อันนี้ก็จะดูมืดนิดหนึ่ง ตัวนี้เงามันอยู่ด้านนอกเราอาจจะ เข้ามาให้มันอยู่หลังเนี่ยครับ มันก็จะดู กลืนนิดนึงขึ้นมา ผมว่าปรับให้มันเข้มนิดนึง แต่อยู่ข้างนอกก็ดีแล้วนะครับ แล้วแต่ความชอบ ต้องลองทดสอบดูนิดหนึ่ง โอเคครับ แล้วยังไง tutorial นี้ขอให้สนุกนะครับ ลองทำเล่นดูขอบคุณครับ